บนเครื่องบินชั้นธุรกิจเสียงพูดคุยเบาๆของผู้โดยสารคลอไปกับเสียงเครื่องยนต์ที่ดังต่ำๆผู้โดยสารแต่ละคนแต่งตัวหรูหรามีระดับสูทเรียบเสื้อเชิ้ตผ้าไหมเครื่องประดับราคาแพง แต่มีหญิงสาวคนหนึ่งที่โดดเด่นแตกต่างออกไปเธอสวมเสื้อผ้าเรียบง่ายดูเก่าและไม่เข้ากับบรรยากาศรอบข้างเสื้อยืดสีซีดกางเกงยีนขาดเล็กน้อยรองเท้า แตะธรรมดาผมถูกรวบลวกๆด้วยยางเส้นหนึ่งแววตาของเธอสงบเยือกเย็นแต่กลับเต็มไปด้วยความมั่นใจในตัวเอง ผู้โดยสารบางคนเริ่มมองเธอด้วยสายตาแปลกใจบางคนกระซิบกระซาบคนแบบนี้มานั่งชั้นธุรกิจได้ยังไงกันนะเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากหญิงวัยกลางคนที่นั่งถัดไปคงได้ตั๋วลดราคามั้งอีกคนเสริมหรือไม่ก็หลงขึ้นมาทุกคำพูดนั้นล้วนแทงใจดำแต่หญิงสาวกลับเพียงยิ้มบางๆแล้วหันหน้าออกไปนอกหน้าต่างอย่างไม่สนใจ พนักงานต้อนรับสาวเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มมืออาชีพแต่ในแววตากลับแฝงด้วยความสงสัยขอโทษนะคะคุณแน่ใจใช่ไหมว่าตั๋วของคุณเป็นชั้นธุรกิจหญิงสาวยื่น boarding pass ออกไปอย่างสุภาพค่ะชั้นธุรกิจจริงๆพนักงานตรวจดูแล้วสีหน้าก็เปลี่ยนทันทีขอโทษด้วยค่ะดิฉันแค่ตรวจสอบให้แน่ใจยินดีต้อนรับนะคะเธอพูดอย่างเกรงใจแต่สายตาจากผู้โดยสารคนอื่นๆยังเต็มไปด้วยการดูถูกระหว่างที่เครื่องบินกำลังเตรียมออกเดินทางชายวัยกลางคนในชุดสูทราคาแพงหันมามองเธอแล้วเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงดูถูกคุณรู้ไหมว่าที่นั่งตรงนี้ราคาเท่าไหร่ มันไม่ใช่ที่ที่ใครจะซื้อมานั่งได้ง่ายๆหรอกนะหญิงสาวหันไปสบตาเขาฉันรู้ค่ะแต่บางครั้งเงินก็ไม่ได้ซื้อทุกอย่างได้คำตอบของเธอทำให้ชายคนนั้นหัวเราะเยาะโอ้ใช่สิเงินซื้อรสนิยมไม่ได้จริงๆเครื่องบินทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าบรรยากาศเงียบลงแต่ในใจของผู้โดยสารหลายคนยังคงเต็มไปด้วยคำถามหญิงสาวคนนี้เป็นใครกันแน่ทำไมถึงกล้าขึ้นมานั่งในที่ที่ดูไม่สมฐานะของเธอเลยแต่เธอกลับนั่งนิ่งเปิดหนังสืออ่านด้วยสีหน้าสงบเสียงพนักงานประกาศเสิร์ฟอาหารดังขึ้นเมนูสุดหรูถูกเสิร์ฟอย่างประณีตแต่เมื่อถึงโต๊ะของหญิงสาวเธอกลับปฏิเสธไม่เป็นไรค่ะฉันขอแค่น้ำเปล่าก็พอพนักงานมองเธอแปลกใจคุณแน่ใจเหรอคะอาหารของเราพิเศษมากนะคะหญิงสาวยิ้มขอบคุณค่ะแต่ฉันเพิ่งทานมาแล้วผู้โดยสารบางคนหัวเราะเบาๆกลัวต้องจ่ายเพิ่มละสิเสียงเย้ยหยันนั้นดังพอให้เธอได้ยินแต่เธอไม่ตอบอะไรเธอเพียงหยิบกระเป๋าผ้าเล็กๆออกมาวางบนตักแล้วหยิบสมุดบันทึกเก่าๆขึ้นมาเขียนอะไรบางอย่างด้วยลายมือสวยงาม เวลาผ่านไปไม่นานเครื่องบินเริ่มเข้าสู่ช่วงบินราบเธอลุกขึ้นเดินไปห้องน้ำผู้โดยสารบางคนแอบมองด้วยความไม่ไว้ใจหวังว่าเธอจะไม่มาขโมยของนะเสียงหนึ่งกระซิบแต่เมื่อเธอกลับมาสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นพนักงานต้อนรับคนหนึ่งรีบเข้ามาคุณคือดร.การดาสิริวัฒน์ใช่ไหมคะน้ำเสียงตื่นเต้นจนทุกคนหันมามอง หญิงสาวพยักหน้าค่ะฉันเองเสียงฮือฮาดังขึ้นทันทีโอ้พระเจ้าดร.การดาดิฉันอ่านบทความของคุณเรื่องพลังงานสะอาดที่ได้รับรางวัลระดับโลกเมื่อปีที่แล้วค่ะพนักงานพูดด้วยความตื่นเต้นส่วนผู้โดยสารที่เคยหัวเราะเยาะกันเมื่อครู่ต่างหน้าเสียทันทีชายในชุดสูทถึงกับอ้าปากค้างคุณคือนักวิทยาศาสตร์หญิงที่รัฐบาลต่างประเทศเชิญไปบรรยายที่สหประชาชาติใช่ไหม เธอยิ้มสุภาพค่ะฉันเพิ่งกลับจากการประชุมที่เจนีวาพอดีเพื่อนร่วมงานให้ตั๋วนี้มาเพราะเขาต้องเลื่อนกำหนดเดินทางบรรยากาศในห้องโดยสารเงียบสนิททุกคนที่เคยมองเธอด้วยสายตาเหยียดหยามกลับก้มหน้าไม่กล้ามองตรงๆพนักงานรีบเสิร์ฟชาให้ด้วยท่าทีให้เกียรติที่สุดชายในชุดสูทพยายามจะพูดบางอย่างผมขอโทษครับผมไม่รู้ว่าคุณเป็นใครหญิงสาวมองเขาแล้วยิ้มบางไม่เป็นไรค่ะฉันก็ไม่เคยคิดจะให้ใครต้องรู้ว่าฉันเป็นใครเราทุกคนเท่ากันในฐานะมนุษย์คำพูดเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งนั้นทำให้ทั้งห้องโดยสารเงียบกริบผู้โดยสารหญิงที่เคยหัวเราะเยาะถึงกับน้ำตาคลอ ออนไลน์ ในเวลาต่อมาดร.การดากลับมาทำงานวิจัยต่อเธอไม่เคยพูดถึงเหตุการณ์บนเครื่องบินเลยแต่ทุกครั้งที่มีคนถามถึงเธอเพียงยิ้มแล้วพูดว่าคนเราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยเสื้อผ้าหรือคำพูดแต่ด้วยการกระทำที่มีคุณค่า